Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นะโม ติตะอ้วง ต่อสัก นะโม ไต่ฮงกงกงสือ ข้าพเจ้า คนชื่อและนามสกุลปัญโญ ในวันนี้ได้มารำลึกนึกถึงคุณธรรม ความดีทั้งหลาย ของเครือญาติที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว มีดวงวิญญาณบรรพบุรุษ บรรพชน ฝ่ายคุณพ่อ ฝ่ายคุณแม่ ที่จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ที่เขียนขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความกตัญญู อาลัยระลึกนึกถึงคุณธรรมความดี ข้าพเจ้าได้สร้างสมกุศล ร่วมทำบุญเปิดโรงทาน เทศกาลถือศีลกินเจ ที่เวียนบางบรรจบ ครบรอบในวาระนี้ พร้อมทำความดี ทำประโยชน์ต่อสังคม วาระนี้ยังจัดให้มีอาหารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสัญลักษณ์ของการอาลัยระลึกนึกถึง แม้ท่านทั้งหลายจะจากโลกนี้ไปนานแล้ว ข้าพเจ้าขอตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศล แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน คนเคยร่วมทำงาน ต่างทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้ และขอบูชาบรรพชนทั้งหลาย ณ สถานที่แห่งนี้ด้วยความศรัทธา สาธุ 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 วิญญาณบรรพชน บรรพเวที เทศกาลถือศีลกินเจ Ācikkhate bhūtaṃ tisaññattā saññateti suññavirā. Ācikkhate bhūtaṃ tisaññattā เวียนซานไต่ฮงปิโยโกรง ผู้พร้อมเดียวไว้โห ต่อไปเกี้ยวเถิดโลซัน ต้นโตโตตั้งสีบังเมือง เวียนนี้คือตอนยึด โตตอนโลยึดเทียง งาทางยึดโตดิน ดวงวิญญาณบรรพชน ญาติพี่น้องญาติกาทั้งหลายของเจ้าภาพทุกท่านได้รับอานิสงส์สมบูรณ์แห่งการทอดผ้าป่าในพิธีทอดสังฆทานมหาสังฆทานเหล่านี้ และของท่านเถิดเจ้า